สวัสดีครับ พวกเราทีมงาน SanapMagic วันนี้จะมาโชว์มายากลชุด Dynamic Coin มาดูกันเลย จะมี แหวน หนึ่งแหวน แล้วก็มี ตัวนี้เรียก Dynamic Coin อ่ะ ช้าๆ ข้างในว่างเปล่า ว่างเปล่าไม่มีอะไร โชว์มือไม่มีอะไร เสร็จ ผมก็จะเสก เหรียญลงไป ก็จะมีเหรียญออกมา เป็นเหรียญบาทอ่ะประมาณนี้ อ่ะผมก็จะย้ายช้าๆ ปิดไว้ ย้ายหนึ่ง สอง สาม เหรียญทั้งหมด ก็จะย้าย มาอยู่ฝั่งนี้ อ่ะอีกทีผมจะใส่เหรียญทั้งหมดเข้าไปในมือวางไว้ก่อนเสร็จปิดไว้ เหรียญทั้งหมดตอนนี้ก็อยู่ในมือกำไว้ ย้ายช้าๆ จะย้ายอยู่ฝั่งนี้แสดงว่าในมือก็หายไป อ่ะอีกทีปิดไว้ เหรียญทั้งหมดตอนนี้อยู่ด้านบน ปิดไว้ก่อน เคาะหนึ่งทีด้านบน จะหายไป ลงไปอยู่ข้างล่าง สุดท้ายปิดไว้ แล้วก็เขย่า เหรียญทั้งหมด ก็จะหายไป ขอบคุณครับ